ณ ตำหนักซุนหวู ศิษย์พี่ซุนหวูมีคนมาหาท่าน นี่เจ้า ฉู่เฟิง ขอบคุณนะ ศิษย์น้องฉู่เฟิงจะยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น ข้ากำลังไป ณ ตำหนักซุนหวู ศิษย์น้องฉู่เฟิงไม่ใช่ว่าศิษย์น้องเหยียนกับเจ้าเป็นสหายกันหรอกหรอ แต่ดูจากท่าทางแล้วเจ้าไม่ได้สนิทกับนางเลยนะ นี่เจ้ายังมีเรื่องที่ปิดบังข้าอยู่อีกใช่ไหม ข้าจะไม่ปิดบังท่าน ข้ากับเหยียนลู่อยู่นั้นพวกเรายังมีเรื่องที่เข้าใจผิดกัน ดังนั้นข้าคิดว่าข้าเป็นหนี้นาง ไม่ว่าเจ้าจะเป็นหนี้อะไรนาง แต่ว่าเจ้าก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตนางเอาไว้นะ แม้ว่าเจ้าจะไม่สนิทชิดเชื้อกับนาง ข้าก็จะดูแลนางให้เป็นอย่างดีเลย ขอบคุณศิษย์พี่ซุนหวูมาก เจ้าเป็นผู้มีพระคุณของข้านะ ถ้าหากเจ้ายังพูดว่าขอบคุณข้าจะเตะเจ้าออกไปซะ ตกลง เจ้าบอกข้ามาเถอะว่าเจ้ามีเรื่องอะไรที่จะให้ข้าช่วยอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่ท่านจำได้ไหมว่าข้าได้รับทักษะการต่อสู้ต้องห้ามที่ดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะ ข้าต้องการที่จะฝึกฝนวรยุทธ์นี้ หากข้าจำไม่ผิดแม้แต่ผู้เยี่ยมยุทธระดับเจ้ายุทธก็ยังยากที่จะฝึกวรยุทธ์นี้ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยแล้วก็มันอาจจะส่งผลเสียต่อเจ้าในอนาคตเลยก็ได้นะ ขอบคุณในความหวังดีของท่าน แต่ข้ารู้สึกว่าข้าสามารถฝึกมันได้ ศิษย์น้อง เจ้ามั่นใจแล้วใช่ไหม ศิษย์พี่ท่านเชื่อข้าเถอะ ถ้าหากข้าควบคุมมันไม่ได้แล้วก็ข้าจะไม่แตะมันอีก เจ้าเป็นเพียงแค่ปราชญ์ยุทธแต่พร้อมที่จะฝึกวรยุทธ์นี้ เจ้าคงไม่ได้มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการต่อสู้ใช่ไหม ศิษย์พี่ท่านอย่าล้อข้าเล่นเลย ถ้าหากข้ามาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการต่อสู้จริงแล้วก็ข้าคงไม่อยู่ที่ดินแดนทะเลตะวันออกนี้ ในเมื่อเจ้าต้องการฝึกปรือทักษะการต่อสู้ต้องห้าม ข้าก็คงจะต้องไปจัดเตรียมสถานที่พิเศษให้กับเจ้า คนที่เข้าใจข้าคงมีเพียงท่านเท่านั้น เจ้าตามข้ามาซะ ข้าจะให้เจ้าดูสถานที่ลี้ลับที่สุดในยอดเขาสายหมอกนี้ ณ หอฝึกยุทธ น่าทึ่งยิ่งนัก มันคือประตูมิติอีกมิติหนึ่ง ที่นี่เป็นดั่งขุมทรัพย์จริงๆเลย เฮ้อ ถ้าหากที่นี่ไม่มีอะไรพวกหมู่เกาะสังหารอมตะก็คงไม่อยากจะครอบครองสถานที่แห่งนี้หรอกนะ อันที่จริงแล้วข้ามีความลับจะบอกกับเจ้า แม้ว่าท่านอาจารย์จะเป็นผู้พิทักษ์ของสถานที่แห่งนี้ แต่ท่านก็มียอดเขาที่ไม่อาจจะปีนขึ้นไปถึงได้นะ ศิษย์พี่นอกจากโลกใหม่อีกใบแล้ว หอฝึกยุทธแห่งนี้มีอะไรพิเศษอย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นเจ้าไปเจอด้วยตัวเองจะดีกว่านะ สิ่งที่เจ้าเห็นภายในนั้นเจ้าสามารถทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้จะเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งไร้พ่ายเจ้าก็อย่าได้เกรงกลัวมัน อ๋อ จริงสิสำคัญเลยอย่าเดินไปไกลเกินไป ถ้าหากเจ้าลืมเส้นทางเดินกลับข้าไม่อาจจะช่วยเจ้าได้นะ ช่างน่าสนใจยิ่งนัก ตอนนี้ข้าอยากจะเผชิญดินแดนลึกลับแห่งนี้แล้ว จงจำไว้ให้ดี เจ้าเข้ามาที่นี่เพื่อฝึกฝนทักษะการต่อสู้ต้องห้าม โอเค ข้าจะจำไว้ แม่นางนี้มีน้ำใจยิ่งนัก ฉู่เฟิงเจ้าควรพอได้แล้ว เจ้ามีคู่หมั้นถึง3นางแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมีอีกคนนึง นี่เจ้าคิดมากเกินไปแล้วนะ อสูรกายทะเลนี้มันมีระดับสภาวะห้วงพลังเจ้ายุทธ นี่มันไม่ธรรมดาแม้แต่น้อยเลย มันคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพื่อฝึกปรือเคล็ดวิชาและทักษะต่างๆ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้วนไม่ใช่ของจริง พวกมันถูกสร้างขึ้นด้วยค่ายกลที่ทรงพลังและมันจะไม่ทำร้ายข้า พวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่มีไว้สำหรับฝึกวรยุทธ์ ข้าอยากรู้ยิ่งนักว่าใครคือคนที่ควบคุมมัน